แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไฮลักซ์ลีโว
เมนูจี
เมืองไทยชอบกินรสชาติจัดจ้าน เราจึงตามหาเมนูแซ่บถูกปาก จี๊ดถูกใจจนต้องร้องซี๊ด
สดจี๊ด
อร่อยแซ่บกินสดแค่เห็นก็จี๊ด
ไทย
โดยสี่พิธีกร เจ้าของรายการโทรทัศน์และผู้สร้างแรงบันดาลใจด้านธุรกิจของไทย ก้องอัครรัตน์นิติพล แม่ค้าข้าวแกงขวัญใจมหาชน เจ๊จงหมูทอดร้อยล้าน ตลกคิ้วทองหล่อหาอารมณ์ดี บอลเชิญยิ้ม นางร้ายหน้าสวยนิสัยน่ารัก แก้มบุ๋มปริยดาสิทธาชัย แซ่บสดจี๊ดตะลุยแซ่บหลายๆ กินอาหารถิ่นเมืองหมอแคนจังหวัดขอนแก่นเด้อค่ะ แซ่บแชมเปี้ยน เมนูช่อนกระบอกแชมป์เจ้าแรกแห่งประเทศไทย แซ่บภูมิปัญญาท้องถิ่นจากรุ่นพ่อ นั่นก็คือปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่นั่นเอง ใช้ปลาช่อนนาตัวเมีย เนื้อเยอะแน่นเปี้ยเท่านั้น ยัดลงกระบอกไม้ไผ่เป็นปล้องปล้องเผาจนหอมอบอวนทั่วแดนอีสาน การันตีพิชิตความแซ่บด้วยแชมป์สุดยอดอาหารแห่งประเทศไทยมาแล้วค่ะ เมนูตำถาดโดนใจ จับอีสานปะทะซีฟู้ดรวมทุกอย่างมาไว้ในถาดไซยักษ์มาครบ ใช้ตีนไก่ตุ๋นเครื่องเทศสูตรพิเศษ มาตำส้มตำใส่เครื่องจัดเต็มโคตรจะมั่ว และปลาร้าแซ่บนัว จากหนองบัวลำพูสุขขอนแก่นรสแซ่บอีหลีอย่าบอกใครเชียวแซ่บเปิดหม้อฟุตฟิตฟุตฟิตโล่งจมูก เมนูแจ่วฮ้อนหม้อไฟรสดั้งเดิมสไตล์อีสานโด่งดังจากอำเภอน้ำพอง แต่ทว่าสูตรความแซ่บนี้ไม่เหมือนใคร เพราะมีแจ่วสมุนไพรกว่าเจ็ดชนิดรสร้อนกลิ่นหอมแรง ชนิดตักเข้าปากปุ๊บความเผ็ดร้อนซับซ่าขึ้นจมูกให้โล่งกันทั้งบางร่วมกิจกรรมชิงรางวัลบัตรสมนาคุณจากร้าน วี ไอ พี ส้มตำคลับ และร้านแจ่วฮ้อนน้ำพอง by คุณออน ติดตามกติกาได้ที่ Facebook Fanpage แซ่บสดจี๊ด แซ่บแบบภูมิปัญญาสร้างความอร่อยในหนึ่งเดียว โดยการนำกระบอกไม้ไผ่ภายในนั้นเต็มไปด้วยเยื่อไผ่ที่มีคุณสมบัติเผาแล้วมีกลิ่นหอมอบอวนนำมาเผากับปลาช่อนนาที่คัดเฉพาะตัวเมียเนื้อเยอะแน่นเปี้ยหวานอร่อยด้วยเครื่องหมักสมุนไพรสูตรพิเศษที่คิดค้นมาอย่างลงตัวประกอบไปด้วยหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดน้ำมันหอยซอสปรุงรสเท่านั้นสำคัญก็ต้องใช้ใบเตยมาเพิ่มความหอมให้ปลาช่อนนาน่ารับประทานยิ่งขึ้นในเมนูช่อนกระบอกแชมป์การันตีด้วยถ้วยรางวัลพระราชทานการประกวดอาหารระดับประเทศไทย
แม่ว่าเป็นเมนูอะไร
แม่ว่าน่าจะเป็นข้าวหลาม
ข้าวหลามอะไรแม่มีหางมีหัวเงี้ย
จ้ะ ไหนอะแม่มองไม่เห็น
นั่นไงหางก็หัวหัวก็หาง
เอาเหรอเหรอ
อ่ะไม่ต้องอ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะ พบกับรายการแซ่บสดจี๊ด
เมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทยเลยจ้า
แม่ฟังนะคะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นวันนี้หนูจะพาแม่มากินเนี่ยมันเป็นเมนูที่ได้รับรางวัล
จริงเหรอ
เป็นแชมป์เลย
แชมป์ด้วย
แชมป์พระราชทาน
โอ้โห มันคืออะไรอะลูก
มันคือเมนูช่อนกระบอกแชมป์ค่ะ เป็นเมนูท้องถิ่นที่ห้ามพลาดเราจงเดินเข้าไปแล้วถามผู้รู้
อืม ได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือพี่เคนะคะเจ้าของร้านค่ะเมนู ช่อนกระบอกแชมป์
ใช่ครับ
มันคืออะไรคะ
มันคือปลาช่อน
ค่ะ
อ่ากรรมวิธีในการปรุงให้สุกโดยการเผาในกระบอกไม้ไผ่ครับ
ไอเดียเนี้ยมันมีที่มายังไงคะ
คนโบราณเนี่ยเขาเอาเอาไม้ไผ่เนี่ยไปหุงข้าวได้ แต่ในนี้อ่าคุณพ่อก็เป็นนักคิด
ใช่ค่ะ
ก็คิดก็ประดิษฐ์ประดอยผสมผสานกันเอาไปเอามาก็รวมกับปลากับไม้ไผ่เข้าไปเลย
อ๋
อ๋อก็
อืม
อ
เลยเกิดเมนูนี้ขึ้นมาแล้วที่อื่นมีไหมคะ
ใช่ ไม่มีครับ
มันช่วยอะไรเราได้คะไอ้กระบอกไม้ไผ่เนี่ยค่ะ
นี่เหรอคะ
ในกระบอกไม้ไผ่คุณสมบัติมันคือมันจะมีกลิ่นเยื่อของไม้ไผ่
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอุปกรณ์ชนิดอื่นมันไม่สามารถส่งกลิ่นได้ ฉะนั้นในการเผาร่วมกับกระบอกมันทำให้มีกลิ่นที่หอมมากขึ้น
ถ้าเกิดไม่มีกระบอกแล้วทำไงอะคะ
ก็ต้องมีค่ะ
ใช่ครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ปลาช่อนกระบอกเผาครับ
เออเฮ้ยทำไมหนูตอบถูก
เออไม่งง
ปลาช่อน
ปลาช่อนก็ต้องเป็นปลาช่อนตัวเมียเท่านั้นนะครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะปลาช่อนตัวเมียมันจะอ้วนกว่าปลาช่อนตัวผู้ ตัวผู้มันจะแข็งแรง มันจะว่ายน้ำกล้ามเนื้อมันจะเยอะ มันจะตัวมันจะลีบ
เอาสังเกตตรงไหน
แล้วความแซ่บของเมนูนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนคะ
จะอยู่ที่น้ำจิ้มสามรสกับน้ำจิ้มน้ำพริกหนุ่มครับ
แสดงว่ากว่าจะมาเป็นแชมป์ได้ขนาดเนี้ย
อืม
เขาก็ต้องเลือกทุกอย่างทุกขั้นตอนมาหมดแล้วค่ะแม่งั้นเรามาเริ่มทำปลาก่อนดีกว่า มาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาขั้นตอนแรกทำยังไงคะใส่หอม
ใส่หอมแดงลงไป
แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู จี๊ด เมนูจี๊ด
ยกไปเผาได้เลยครับ
อุ๊ยจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซีดแซ่บจี๊ดทั่วไทย ระหว่างที่รอปลาสุกค่ะแม่เราจะมาทำน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
ทั่วไทย เมนู จี๊ด เมนูจี๊ด เมนูจี๊ด เสร็จแล้วค่ะ ช่อนกระบอกแชมป์
เมนูช่อนกระบอกแชมป์ปลาช่อนนาเผาในกระบอกไม้ไผ่เมื่อเทออกมาก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของไม้ไผ่และใบเตยเนื้อปลาช่อนนาหนาแน่นถ้าได้ลิ้มรสก็จะรู้สึกถึงความนุ่มและความหวานของเนื้อปลาที่สดมีความเค็มนิดๆจากการหมักซอสเพิ่มรสชาติกลมกล่อมยิ่งขึ้นแผ่ซ่านไปทั่วปากเข้ากันได้ดีกับผักเคียงนานาชนิดและน้ำพริกหนุ่มรสอีสานเผ็ดจัดจ้านแซ่บนัวจากปลาร้าขอนแก่นหรือจะซีดกับน้ำจิ้มสามรสหรือซีฟู้ดนั่นเองก็จะได้ความจี๊ดจ๊าดไม่แพ้กันสมกับตำแหน่งเมนูแชมเปี้ยนระดับประเทศเลยค่ะ
หอมมากค่ะ
หอมตะไคร้
รออะไรอะคะแม่
ชิมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
สัมผัสได้เลยว่าเนื้อปลามันหวานมากอะแล้วมาบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดซึ่งแบบเด็ดสุดเลยนะแม่ว่าเนี่ย
ปลามันสด มันไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะแม่
อืม ใช่
มันมีแต่กลิ่นหอมที่แบบเครื่องต่างๆที่เราใส่ลงไป คือทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอร่อยอยู่แล้วแต่พอมาทานกับเจ้าน้ำพริกหนุ่มอันเนี้ย
ใช่ มันเด็ดขึ้นอีกใช่ไหม
ที่มันใส่น้ำปลาร้าไปด้วย มันนัว มันแบบ มันมีความหอมของพริกหนุ่ม มันมีความนัวของปลาร้าที่มันมีอยู่แบบ คือมันอร่อยอ่ะ นี่เลยค่ะ ตีนไก่ซุปเปอร์
โอ้โห
ไก่ทอดสมุนไพร กะหล่ำผัดน้ำปลา
โอ้ไม่รอแล้วค่ะไม่รอแล้วค่ะเอาอันนี้เอาอันนี้ เป็นไงคะเป็นไงคะลูก
อืม อร่อย
ไก่อร่อยมันมันไม่เหนียวเลยอ่ะอันเนี้ย
เงียบ หืม บอกเลยค่ะว่าร้านนี้นะคะ แซ่บสดจี๊ด
มาชิมปลาช่อนกระบอกเผาแชมป์นะครับยินดีให้บริการนะครับ
ตามมาแซ่บหลายๆ โดยใช้เส้นทางถนนมิตรภาพขอนแก่นมุ่งหน้าอุดรธานีเลี้ยวขวาตัดเข้าสู่ถนนประชาสโมสรขับตรงมาเรื่อยๆผ่านหน้าบขสขอนแก่นแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหน้าเมืองขับตรงไปอีกสองร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพิมพสุดขับตรงไปอีกนิดร้านปลาช่อนกระบอกเผาตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือช่วงหน้าอีสานปะทะซีฟู้ดดุเด็ดเผ็ดมันใหญ่มากสักครู่ค่ะ
ถ้าตำ
ถ้าคนตำนะคะเก๋มากค่ะ
แมนได้อีก แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ตะลุยขอนแก่นก็ต้องมาแซ่บส้มตำสุดอินเทรนด์ไม่ธรรมดาเสิร์ฟแซ่บมาเป็นถาดไซยักษ์ผสมผสานรวมกันระหว่างแซ่บแบบอีสานปะทะจี๊ดจ๊าดแบบซีฟู้ดมีทั้งกุ้งสดหอยหวานหอยเชลล์หอยแมลงภู่หอยแครงปูม้าและปลาหมึกหรือจะเป็นปลาน้ำจืดอย่างปลานิลก็หวานสดอร่อยไม่แพ้กันโดนใจทั้งคนชอบกินแซ่บและกินจุฟินรวมๆแล้วตำถาดนี้มีวัตถุดิบมากกว่าหนึ่ง สอง สามโอ้โหนับแล้วยี่สิบกว่าชนิดนี่มันเมนูอะไรกันนี่
โอ๊ยแม่
อะไรลูก
ไม่สารนะอยากกินแบบพวกแบบส้มตำปลาร้าแบบนัวๆแล้วก็ไม่ไม่ไม่แต่อยากกินนี่อีกอยากกินตีนไก่แบบเหมือนแบบขาไก่อะไรอย่างนี้แล้วก็อยากกินซีฟู้ด
ได้ได้ได้ โห
อยากกินอยากกินหลายอย่างมากๆแม่
แม่ขอบอกเลยว่าได้ทุกอย่างที่ลูกอยากกิน
หืม
อืม
แม่มั่วปะเนี่ย
ไม่มั่วรับรองว่าจริง
ที่ไหนแม่
ที่นี่เลยลูก วี ไอ พี ส้มตำขับ
โอ้
ไปเดี๋ยวแม่จะพาไปทุกอย่างที่ลูกอยากกินมีหมดเลยไป
อย่ารอ นี่เลยสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่
ะ
ะ
ะ
นี่เลยลูกพี่แคทเจ้าของร้าน
วันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ตำถาดชุดถาดโดนใจค่ะ เก้าเก้าเก้า
โอ
ค่ะ
้
จะมิกกันระหว่างอาหารซีฟู้ดกับอาหารอีสานค่ะ
โห
ว้ายลูกครึ่งอาหารซีฟู้ดกับอาหารอีสาน
เหมาะ
ทะเลเราจะสั่งโดยตรงค่ะ สั่งมาจากตรังเลยค่ะ จะส่งเครื่องมาค่ะ ส่วนวัตถุดิบทั่วไปในทางอีสานแล้วก็วันต่อวันเลยค่ะ
มาดูส่วนประกอบต่างๆของส้มตำชื่อส้มตำไหมคะ
ค่ะ
ไม่ใช
ตำโคตรมั่วโดน่ตีนค่ะ สูตรเด็ดจะเป็นขาไก่ตุ๋นค่ะ ของทางร้าน
เอ้า
มันคือ
อีสานซีฟู้ดมี
ขาไก่ตุ๋นด้วยค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะ มีติ้งไก่
ตีนไก่ตุ๋นของที่นี่ธรรมดาซะที่ไหนเพราะเป็นสูตรที่คิดค้นเองตุ๋นกับเครื่องเทศแบบไทยๆทั้งตะไคร้รากผักชีกระเทียมพริกไทยและเคล็ดลับมันอยู่ตรงใบเตยนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้ตีนไก่ตุ๋นนั้นหอมยิ่งขึ้นตุ๋นนานกว่าสองชั่วโมงจนกว่าจะได้ตีนไก่ตุ๋นที่เปื่อยจนร่อนเนื้อออกจากกระดูกได้เลยค่ะ
ปลาร้าจะเป็นสูตรเด็ดของทางคุณแม่ค่ะ ทางคุณแม่จะต้มมาส่งที่นี่เลยค่ะ จากหนองบัวลำพูส่งตรงมาถึงที่นี่ค่ะ
โอ้
จะใช้เป็นปลากระดีอย่างดีอะค่ะ
โหเท่า
โอ้กลิ่นเหมือนปูมากกว่าแม่เห็นไหมมันไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็นแบบอุ้ยกลิ่นปลาร้า
โอ้ โอ้หอมอ่ะ
กลิ่นเหมือนแบบปูเค็มอันนี้นะคะทางนี้
อันนี้จะเป็นเซตซีฟู้ดที่นำไปเผาอะค่ะ
เผาแล้วเอามาใส่ไว้ในนี้เหรอคะ
ค่ะ
อยู่ในเซ็ตด้วย
อยู่ในเซตถาดใหญ่อะค่ะ
มาค่ะเริ่มตำดีกว่า อาเต่า
ถ้าคนตำนะคะเก๋มากค่ะ
แมนได้อีก ใช่ว่าจะแค่ขูดมะพร้าวที่จะดูดี
อ่าเสร็จแล้วเราไปกินกัน
หยุดค่ะแม่
ทำไมอ่ะ
อันเนี้ย
โอ้ใช่จริงด้วย
อันนี้ต้องทำไงคะเผา
ต้องเอาไปเผาก่อน
เผาเลยค่ะเผาเขาเลยอู้หนักมาก
กินดิบๆได้เปล่าอ่ะ
รออะไรล่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู ซี๊ด เมนูซี๊ด เมนูซี๊ด
โอ้
ใหญ่มาก
โห
เมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
ชุดถาดโดนใจเก้าเก้าเก้า
เมนูตำถาดโดนใจชุด เก้าเก้าเก้า โคตรเยอะอัดแน่นด้วยเครื่องเคียงมากกว่า สิบ ชนิด มีทั้งปูม้า กุ้งสด หอยเชลล์หอยแครง หอยแมลงภู่ หอยหวาน ปลานิลเผา ปลาหมึกลวก ยำหอยนางรม ไข่ต้ม เส้นหมี่ แคบหมู น้ำจิ้มรสแซ่บ และข้าวเหนียวชาเขียว ไว้กินเคียงกับส้มตำโคตรมั่วโดนตีน ใส่ผักก้านจอง หอยแครง นวดปลาหมึกกรุบกรอบ กินกับเส้นมะละกอกรอบมันฉ่ำไปด้วยน้ำปลาร้ารสแซ่บนัว อร่อยยิ่งขึ้นด้วยตีนไก่ตุ๋นเครื่องเทศ เปื่อย นุ่ม ตักเข้าปากได้รสความเผ็ดจัดจ้าน ร้อนแรงแซ่บหลาย เยอะแบบนี้ ต้องชวนมาแซ่บยกแก๊งเด้อค่ะเด้อ
มันเยอะมันแยะเต็มไปหมด
อืม แล้วเราจะกินกันหมดไหมนี่ลูกโอเค
เราต้องชิมนี่ก่อนเลยค่ะ
ส้มตำใช่ไหม
ใช่แล้วนะคะ อืม ยอม เข้าใจแล้วทำไมคนเยอะรสชาติเขา เผ็ดเปรี้ยวหวานทุกอย่างคือมันครบรส อร่อย
เป็นไงคะเป็นไงคะซีฟู้ด
อืม กุ้งเด้งมากเลยอร่อยอร่อยไปหมดเลย เซตอะไรคะพูดมาเลยค่ะแม่
เซ็ตบ้านนาค่ะ
โอ้โหลูกทุ่งมากนี่คือ
แกงเห็ด
แกงเห็ดตำถั่ว
ตำถั่ว ปลาหมอย่าง
ป่า
แล้วก็หอยอา
จีหอยจีปู
จีปู มันมันดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอร่อย
คือแบบ
มันลื่นๆดีอ่ะ
อืม
อุ้ย
อร่อยไหม
ปลาหมอ
กับน้ำจิ้มอร่อยมากสุดยอดอ่ะ
แม่คะ
ว่าไงคะ
ร้านนี้ค่ะแซ่บสดจี๊ด
เชิญมาพิสูจน์ความนัวที่ วี ไอ พี ส้มตำคลับ สาขาต้นตำรับมขค่ะ
อยากแซ่บตำถาดโดนใจก็ต้องวิ่งโดยใช้ถนนมิตรภาพขอนแก่นมุ่งหน้าอุดรธานีให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอดุลยารามขับตรงไปประมาณแปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าซอยด้านซ้ายมือสังเกตป้ายบอกทางร้าน วี ไอ พี ส้มตำคลับสาขาต้นตำรับมขตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมือแซ่บมาเป็นหม้อกับหม้อไฟอีสานรสร้อนแรงห้ามพลาดนะคะ
พี่ต้องโกรธอะไรหนูแน่ๆเลย
อิจฉาความสวยแก้มบุ๋มอะค่ะ
นั่นไงเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย
มาเด้อค่ะมาแซ่บหม้อไฟอีสานรสร้อนน้ำแจ่วสมุนไพรสุดเข้มข้นที่คนอีสานนิยมกินผสมน้ำซุปผักร้อนๆในปริมาณที่พอเหมาะมีสมุนไพรรวมกันกว่าเจ็ดชนิดข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมรากผักชีและโป๊ยกั๊กทำให้แจ่วสมุนไพรหม้อนี้สดปุ๊บลงขึ้นจมูกปั๊บกันเลยทีเดียวเสิร์ฟร้อนๆมาพร้อมชุดหมูที่มีทั้งเนื้อหมูสไลด์ส่วนสันคอมีมันแทรกทั่วชิ้นเนื้อทำให้นุ่มเป็นพิเศษตับหมูสดสามารถเลือกความสุขตามใจคนกินและไส้อ่อนต้มด้วยสมุนไพรขิงข่าตะไคร้จนมีกลิ่นหอมไร้กลิ่นคาวและสัมผัสเคี้ยวเพลินไร้ความเหนียวถ้าอยากแซ่บมากกว่าเดิมก็ต้องไม่พลาดกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านพร้อมแล้วก็จุดไฟตั้งหม้อมาในเมนูแจ่วฮ้อนสุดแซ่บของร้านแจ่วฮ้อนน้ำพองบายคุณออนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อันนี้คือพี่ออนนะคะเจ้าของร้าน
ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแม่
โอ้
เจ้าของร้านอะไรคะ
แจ่วฮ้อนน้ำพองบายคุณออนค่ะ
ถามก่อนหนูอยากรู้วันนี้หนูอยากรู้เลยว่าแจ่วฮ้อนกับจิ้มจุ่มนี่มันเหมือนกันไหมคะ
วิธีการกินนี่จะคล้ายๆกัน
ค่ะ
แต่ความแตกต่างมันจะอยู่เครื่องเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำแจ่วอะค่ะ แล้ว
น้ำ
อืม
ก็มันใช่ค่ะ
แจ่ว น้ำแจ่ว
น้ำแจ่วนี่มันจะเป็นแบบคือเอาสมุนไพรทุกอย่างมารวมกันนะคะ
อืม
มันที่มาของน้ำแจ่ว แล้วก็มันจะมีน้ำแจ่วอีกสามตัวที่ทางร้านเราคิดค้นขึ้นมานะคะ
และไอ้แจ่วฮอตน้ำฮอต
ฮ้อนค่ะแม่แจ่วฮ้อนน้ำพอง
ฮอตเหรอ มันเด็ดยังไงครับมันถึงได้มีชื่อเสียงโด่งดังขนาดนี้
แจ่วฮ้อนน้ำพองเริ่มแรกเลยที่เราตั้งชื่อว่าร้านแจ่วฮ้อนน้ำพองอันนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าร้านเพื่อนเราที่อยู่น้ำพองเนี่ยค่ะแต่ก่อนเราจะเป็นคนที่ชอบไปกินมาก
ค่ะ ค่ะ
จนไปไปอ้อนวอนเขาเลยนะว่าอยากจะขายเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอเราเอามาแล้วมันยังมีส่วนที่เราแบบไม่ใช่นะเราเราต้องปรุงเพิ่มอีก
อืม
เราต้องปรุงเพิ่มอีกในส่วน
อ๋อเอ๊ะแล้วมันขาดอะไรล่ะคะเจ๊อยากรู้มากเลย
อันนี้มันเป็นไหมคะ
มันเป็นสมุนไพรสูตรลับค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
ไม่อยากรู้จัง ถ้าอย่างนั้น
ได้เลยค่ะงั้นเราดูเลยกว่าว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ได้ค่ะ แล้วก็เอามาเคี่ยวประมาณสองชั่วโมง
อย่างนี้ใส่ลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคี่ยวสองชั่วโมง
ใช่ค่ะ
สองชั่วโมง
สอง สองชั่วโมงค่ะ สวยนะคะ
พี่ต้องโกรธอะไรหนูแน่ๆเลย
อิจฉาความสวยแก้มบุ๋มอะค่ะ
นั่นไงเรื่องนี้มันมีเงื่อนงำ
เจ๊สงสัยแล้วเวลาเรากินเอานี้ไปต้มในหม้อแล้วกินอย่างนั้นเลยเหรอคะ
พอเราได้น้ำแจ่วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีน้ำซุป
ค่ะ อ๋
ค่ะ
น้ำซุปใสอีก
อ
อีกส่วนหนึ่งไว้ ไว้เติมน้ำข้นนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็เอาน้ำหวานของหัวไชเท้าอะค่ะ
ก็แสดงว่าอันเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำซุปที่ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถตักใส่กันได้เองจะชอบข้นมากก็ใส่น้ำอันนี้มากหน่อยแล้วก็ใส่น้ำซุปน้อยมากหน่อยน้อยหน่อยอะไรก็คือปรับตามที่เรา
น้อย เออใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ๊ะ
ต้องการเอางี้
ใช่ค่ะ
อืม
หนูขอสั่งค่ะเอาชุดหมู
แม่ด้วยแม่ด้วยเผื่อแม่ด้วย
งั้นเราไปตั้งโต๊ะรอเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู จี๊ด เมนูจี๊ด เมนู
แจ่วฮ้อนหม้อไฟเมืองหมอแคนรสแซ่บที่น้ำซุปสมุนไพรนั้นเป็นทีเด็ดเกิดจากแจ่วสมุนไพรนานาชนิดผสมกับน้ำซุปผักหวานจากผักและหอมสมุนไพรและข้าวคั่วอบอวนอัดแน่นเต็มหม้อจัดจ้านร้อนแรงสดน้ำร้อนๆให้ได้คล่องคอและโล่งจมูกถึงทรวงในเท่านั้นยังไม่พอเพราะต้องจัดแซ่บกับชุดหมูที่มีทั้งเนื้อหมูสันคอนุ่มๆตับรสหวานและไส้อ่อนต้มสมุนไพรเคี้ยวเพลินเพลินกินกับผักหลากหลายให้ได้เลือกสรรตามใจพร้อมน้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นอร่อยแซ่บต้องยกหม้อเด้อค่ะ
หอมมากค่ะแม่
หอมมากเลย ชิมชิมชิม
ไหน
อร่อย
อืม
รสชาติแบบว่ากลมกล่อมมากอะ
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหวานนิดนิดมีน้ำจิ้มสองอย่าง
น้ำจิ้มเนื้อกับน้ำจิ้ม
หมู
หมูแต่แม่ขอชิมน้ำจิ้มหมูก่อน
น้ำจิ้ม มีความหอมสมุนไพรอีกแล้วหวานนิดๆแล้วก็มีความเค็มด้วย
อืม อืม นิดนึง
หน่อยนึงไม่เผ็ดมาก
ใช่ คืออะไรมั่งลูกเนี่ย
ข้าวผัดเกลือ
อะไรอะ
ส้มตำหอยแครง
อะไรเนี่ย
ไส้ทอดสมุนไพร
อืม อืม
กรอบ
กรอบ
เว้ยไส้จ้องแกง
อร่อยอ่ะ
ไส้ไม่ขมและไส้ไม่เหนียว
ใช่
อืม
กรอบกรอบเส้นกรอบกรอบ
รสชาติจัดจ้าน ไม่เค็มค่ะข้าวเขาร่วนๆใครที่ชอบกินข้าวร่วนๆแบบไม่แบบไม่แฉะๆแนะนำค่ะร้านนี้ค่ะแม่แซ่บสดจี๊ด
มีโอกาสมาขอนแก่นอย่าลืมแวะมาแจ่วฮ้อนน้ำพองบายคุณออนนะคะ
จากถนนกลางเมืองหน้าซอยสองมุ่งหน้าถนนกลางเมืองซอยสี่เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนิกรสำราญขับตรงไปประมาณสามร้อยเมตรให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนศรีนวลขับตรงไปเรื่อยๆร้านแจ่วฮ้อนน้ำพองบายคุณออนตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมืออาทิตย์หน้าแซ่บบุกจังหวัดสกลนครพากินอาหารถิ่นรสแซ่บนัวจะอร่อยจี๊ดซี้ดซาดขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามชมรายการแซ่บสดจี๊ดได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาทางช่องหมายเลข ยี่สิบสี่ True for You ค่ะ
แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ดทั่วไทย เมนู แซ่บสดจี๊ดเมนูซี๊ดแซ่บจี๊ด